Coin New Moon ทะยานขึ้นสู่ 30,000 Subscriber ไปกันเลย
ในเดือนธันวาคม ชิบะจะมีอีเวนต์พิเศษ และจะทำการ burn อีกครั้ง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ชิบะอินุนะครับ ได้ประกาศการ burn อีกครั้งหนึ่ง น่าจะเป็นครั้งที่ 3 อีเวนต์ใหญ่ๆนะครับ ซึ่งทำไปแล้ว 2 เดือนด้วยกัน และการ burn ครั้งนี้นะครับ มีจุดประสงค์คือจะตั้งใจดันราคาชิบะให้เหลือ 0.01 นะครับ ตามโพสต์ทวิตเตอร์ของนายคูเปอร์ เจ้าของ Beaker Entertainment นะครับ หรือ The First Crypto Record Label นะครับ ได้จัดงาน Merry Shiba Christmas ตรงนี้ปาร์ตี้นะครับ ตามทวิตจากสตีเวนคูเปอร์นะครับ ก็คือว่าสตีเวนคูเปอร์เป็นคนโพสต์หัวเรื่องเอาไว้นะครับงั้นการ burn เนี่ยหลักๆนะครับ เขาจะมีวิธีอยู่ลองไปศึกษาเอาเองแล้วกันนะครับหรือเข้ามาถามผมก็ได้นะครับ แต่หลักๆนะครับ การ burn เนี่ยคือการที่เข้ามาร่วมในชิบะปาร์ตี้ครั้งนี้นะครับ ผมขอเรียกสั้นๆนะชิบะปาร์ตี้นะครับ ในงานปาร์ตี้คริสต์มาสของชิบะครั้งนี้นะครับ แล้วก็คนที่ซื้อตั๋วเข้ามาก็จะมีการ burn นะครับฉะนั้นในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 ปาร์ตี้การ burn นะครับ ครั้งต่อไปจะกำหนดวันที่ 26 ธันวาคมนะครับ ณ เวลาประมาณบ่าย 2 โมงของทางบ้านฝั่งของอเมริกาครับ แล้วเขาก็จะมีการออกอากาศด้วยนะครับ ที่ Bigger Entertainment จะมีการเผาชิบะแบบออกอากาศเลยนะครับ ฉะนั้นแคมเปญการเผาไหม้เนี่ยหรือการเผาเนี่ยจะเป็นของสตีเวนคูเปอร์นะครับ ก็ได้เผาชิบะทั้งหมดนะครับ ซึ่งถ้านับโดยรวมแล้ว 2 เดือนที่ผ่านมาคือเดือนตุลาคมกับเดือนพฤศจิกายนก็เป็นประมาณ 4 ล้านชิบะนะครับ ฉะนั้นเกือบ 10 ล้านนะครับ ก็มีการเผาในวันนี้นะครับ2 เดือนที่แล้วมีประมาณ 4 ล้านนะครับ แล้วก็ถ้านับถึงตัวช่วงนี้ประมาณ 10 ล้านแล้วนะครับ ในการเผานะครับ นั้นเขาบอกว่าการเผานะครับ ยอดรวมทั้งหมดประมาณ500 กว่าล้านนะครับ ฉะนั้นเขาบอกว่าประมาณ 579 ล้านนะครับ 9,170 ล้านนะครับ เผาตั้งแต่การเปิดแคมเปญของตัวนี้นะครับ ต้อง 2 เดือนมาแล้วนะครับ ฉะนั้นสตีเวนคูเปอร์นะครับ ในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2564 จุดประสงค์ปาร์ตี้การ burn ครั้งนี้นะครับ ต้องการที่จะเผาเหรียญชิบะจนราคาเหลือ 0.01 ดอลลาร์ รายละเอียดเพิ่มเติมยังไง เดี๋ยวผมทำคลิปอื่นอีกทีนะครับ นี่ก็เป็นข่าวแบบอัปเดตคร่าวๆนะครับว่า SHIBA INU จะมีการ burn แล้วนะครับ แต่ว่าการ burn แบบไหนวิธีการ burn ก็ถ้ามันข่าวมันได้ความละเอียดมากกว่านั้น เดี๋ยวผมก็จะแจ้งกันอีกทีนะครับ เราก็มานั่งลุ้นด้วยกันนะว่าสตีเวนคูเปอร์นะครับเขาได้กล่าวไว้นะบอกว่า SHIBA INU เขาจะ burn จนเหลือ 0.01 ดอลลาร์ ท่านว่าไปได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นไปได้กด 1 0.01 นะครับ เหลือ 0 ตัวเดียว ถ้าเป็นไปได้กด 1 ถ้าเป็นไปไม่ได้กด 2 นะครับ ต้องดูเหมือนกันนะครับ บางทีก็สตีเฟนคูเปอร์ก็อาจจะกล่าวไว้ก็ได้นะครับ ก็ลองเลือกฝั่งนะสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทางเลยนะครับ และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามา แล้วผมจะส่งลิงก์กับ QR Code ให้ ทักที่เพจนะครับ แล้วเรามีกลุ่มชิบะด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากท่านผู้ชมนะครับที่จะติดตามด้วยกัน และผมก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ